สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องของไปด้วยผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอช ที สองหนึ่ง ตัวที่ย้าย volume นะผมนะ จะเป็น อ่า สอง จี ครับตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูมาชมกันก่อนนะผมว่าผมโมทั้งคืนนะครับว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ที ครับผมนะ เป็นระบบ สองจุดศูนย์ นะครับผมเนาะ ตัวนี้ประมาณนี้นะครับผมนะ นะครับ เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์คูณหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ที บี สองหนึ่ง เอฟ ครับผมเนาะ ตัว ที บี สองหนึ่ง เอฟ ก็จะมี อ่า ตัวแยก sub ครับผมนะ ตัวแยก sub ให้ด้วยนะผมนะ แล้วก็จะเป็นตัวต่อ pre ไมค์ทั้งสองนะครับ ขาเข้าและขาออกนะผมนะ ประมาณนี้เสียงจ๋าๆเลยนะครับผมนะ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ อ่า สองร้อย วัตต์นะครับ อ่า เสียงกลาง ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ แล้วก็เสียงเบส หนึ่งร้อย วัตต์นะผมนะ นะครับ โอเค แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้ก็จะเป็น เอ เอส สองหนึ่ง พี ครับผมนะ ตัวนี้รุ่น อ่า ตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ รุ่นแรกครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า step แรกเนาะนะครับ อยู่ที่ สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สเต็ปโมจะจ๋าเหมือนเดิมนะพี่นะ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็จะมีอัพขึ้นมาอีกนะผมนะ ลูกค้าสั่งเป็น อ่า สามศูนย์ศูนย์สอง ตัวแยกครับผมนะ โดยที่ตัวนี้ขับหนึ่งดอก ตัวนี้ขับอีกหนึ่งดอกนะผม นะครับ ก็จะเป็นขับข้างละหนึ่งดอกครับผมนะ แปด แปดนิ้ว ลูกค้าที่ไปใช้ แปด นิ้วนะครับ ลงที่สองโอห์มนะ นะครับผมนะ ตัวนี้อยู่ที่หกร้อยวัตต์นะผมนะ แล้วก็ตัวนี้เสียงเบสก็หกร้อยวัตต์เท่ากันเนาะ แล้วก็สามารถใช้ เอ่อ ขับได้ทั้งสองดอกครับผมนะ นะครับ ลงที่สองโอห์มเนาะ เหมือนกันนะผมมาดู สามจี ด้วยนะครับ มี สามจี นะครับ อันนี้จะเป็น อ่า เอช ที สองหนึ่ง สาม จี ครับผมนะ นะครับ เอช ที สองหนึ่ง สาม จี ก็จะมีตัวแยก sub ให้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ตัวต่อปีใหม่ แล้วก็ให้ อ่า ตัวสลับนะครับ ตัวสลับเป็นใช้เป็นไอปีใหม่ต่อปีเข้าอีกเนาะ นะครับผมนะ ตัวนี้ไฟอยู่ที่ อ่า กี่โวลต์วะ สิบห้า โวลต์ถึง สามสิบหก โวลต์นะผมนะ โหลดกำลังวัตต์ กำลังวัตต์อยู่ที่ สี่ร้อย เอ้ย ไม่ใช่ดิ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับผมนะ เนาะ แล้วก็ลงได้อยู่ สี่ โอห์มเนาะนะครับ ถ้าอยาก สอง โอห์มก็ประมาณ ยี่สิบเก้า โวลต์เนาะ สอง โอห์มนะครับ สอง โอห์มนี่ก็คือให้ใช้แค่ หนึ่ง ดอก สอง โอห์มเนาะนะครับผม หนึ่ง ดอกนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นแบบ เอช เค เอช เค หนึ่งร้อย วัตต์แบบเนี้ย เอช เค หนึ่งร้อย วัตต์ สอง ดอกไม่ได้ครับ สอง โอห์มไม่ได้ครับ เพราะว่ามันจะหนักเกินไป มันจะทำให้ชิปพังเนาะนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ แนะนำแค่หนึ่งดอกเนาะ เป็นแพลทินัม เอ็ก หรือว่าเป็นดอกอื่นก็ได้ แต่ว่าสองโอห์มได้เนาะนะครับ โอเค อ่าจบแล้วก็จะเป็นงานโมนะครับผมนะ อันนี้เป็นงานโมนะครับ เป็นส่วนที่ผมกำลังโมยังยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เนาะนะครับ รอ รอลงกาวแล้วก็ลงกาวแล้วใส่คาปงคาปาแล้วก็ test นะ ทุกคนเนาะ ส่วน จบแล้วพอแล้วนะครับ โอเคครับผมนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมอ่าสั่งจองกันเข้ามาได้เนาะถ้าตอนนี้คิวอยู่ที่เจ็ดวันถึง สิบห้าวันนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม